โอเคนะ
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
โอ้ อืม
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
โอ เค โอเคทุกคนโอเคทุกคนใช่ ไอ้เหี้ย ฮัสซันดาว อ๋อ เซิร์ฟอินดู ลืมไปแล้วนะ ลืมไปเลยลืมไปเลยลืมลืมไปเลย ลืมไปแล้วลืมไปแล้วลืมไปแล้วไปแล้ว ลืมไปแล้ว มาดูกันเซิร์ฟอินดู มีอะไรแปลกแปลก ไม่มี หาปกติ ติ ครับ เอ๊ะอันนี้ผมซื้อแล้วเนี่ย โอ้ เริ่มแปลกๆนะ เริ่มแปลกๆ อืม อืม ฉันมันแปลกๆ โอ โอเคนะฮะ What the fuck อืมก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ใช่ ฮะ มันคืออะไร โอเคหนึ่ง สองสาม ช้ามาก สวยนะ สวยแต่ไม่สวย อืม ลองหาเขาเข้ากัน อื ม
That's an easy call. I'm the best killer around.
จริงนะ เออไม่หาเพชรจะส่งมา ตอนนั้นมีหนึ่งพันแต่ตอนนี้จะหาไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ละ ไปซื้อ วิยาป๊าหมดละไปซื้อ พรีเมียมมาละ พรีเมียมมันจะมีเรื่องอันนี้มาให้
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
ด้วย ถ้าคนธรรมดาเขาจะไม่มีนะอันเนี้ย ต้องมันเติมเท่านั้นแต่ผมเติมไงผมก็เต้เหมือนกัน อะไรอะ Error skin skin to อยากบอกใครนะว่าสกินโง่จริง อีกหรอ เด็กกงหรอ โอ้ยคิโมจริงๆด้วย มันคิโมจริงๆด้วยอันนี้ผมก็ซื้อได้ผมเติมหนึ่งพันเมตร ไม่เชื่อ อันเนี้ยมันจะมีแพ็คเติบโตอยู่ เป็นแพ็คเติบโตแล้วผมก็ซื้อแล้วด้วย บอกแล้วเห็นไหมเนี่ยผมเติมไปแล้วหนึ่งเพชร เป็นเพชร แพ็คเติบโตอ่ะ ที่เติมไปหนึ่งเพชรมันก็จะรับ เห็นไหมอันนี้ผมเติมไปหนึ่งเพชร หนึ่งเพชรเห็นไหมหนึ่งเพชรจะได้กล่องนี้แล้วผมเปิด แล้วผมเปิดแต่ผมก็จะได้อันนี้อยู่ดี แต่ไม่รู้ทำไม
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
จะบอกใครว่าผมจะเติมอีก แต่ไม่ใช่เปียใครนะเงินผมเอง จากหนึ่งพัน แล้วของเราของ ทำไมเนี่ย มันก็มีนะรองเท้า มันก็มีรองเท้าหมีเหมือนกันจะบอกได้เลยว่ามีรองเท้าหมีเหมือนกันนี่รองเท้าหมีสีเหลือง น่ารักของผมเล
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
ย แล้วผมจะบอก ด้วย ว่าผมมีอันนี้ ผมมา ผมไปสุ่มไอวอลมา และผมได้นี้มาด้วย ไม่ใช่ ผมไปซื้อมา มันถือว่าสุ่มไหมอ่ะทุกคน มันถือว่าสุ่มไหม อันไหนอ่ะ ที่มันเป็นแบบนู้น เอิม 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 เอิมอ่ะอันนี้ไงผมไปได้อันนี้มาจากนี้ ผมไปเก็บมา ผมได้มาจากอันนี้หมดเลย เห็นไหมผมได้มาจากอันนี้ แล้วผมจำได้นี้ด้วยจะบอกให้ มาแล้ว โอ้ เหนื่อย เหนื่อย ของ อะไรจะหมอต่อ ทีนี้คุณไปซื้อมาสี่ร้อยเก้าเก้าเลยโอ้ยสี่ร้อยเก้าเก้าแพงมากเลยทุกคนบอกให้ หืม โคตรแพงเลย นี่อีกรหัสนะลองหนึ่งที่กว่านี้อีก อันนี้ห้าห้าห้า เยอะมากอันนี้เอิ่มผมไปสุ่มแบบมันเป็นกล่องแบบ กล่องหนึ่งเก้าเพชรผมไปสุ่มมาได้โทเค็นเก้าเม็ด โอ้ แล้วนี่ไงเห็นไหม ที่ไปสุ่มไอ้นี้อ่ะได้มาจากอันนี้เลย แต่ ทำอะไรไม่ได้อันนี้คิดตันก็ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ จะเป็นช้าช้า อะไรไม่ค่อยดีเลย เออใช่ ผมตอบ ไป
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
อีกรอบหนึ่ง ผมให้โอกาส ไม่เอา เอาหมวดธรรมดาได้ไหม เอาหมวดอันนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เออ ภาษาไทย เออ ไม่เอาไม่ละ แต่มันก็เป็นภาษา อินโดนีเซีย
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
เดี๋ยวพอ ออกก็มัน ก็ต้องพิมพ์ภาษาไทยอี กรอบนึงแหละ C K K K เติบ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  อะไร เขาไม่โชว์แบบนั้นหรอก โอ้ยขอเปลี่ยนหน่อยละกัน ใครจะไปชอบอะไรแบบนี้เล่า ผมก็ต้องโชว์แบบนี้สิคะ ไอ ขอโทษที่พูดคำหยาบ ครั้งต่อไปจะไม่พูดคำหยาบ อยากจะให้พ่อให้พ่อแก่แล้ว พี่ กัน
I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
อยากมา ให้พ่อแก่แล้ว จะได้เองอะเพื่อน ไม่รู้นะ
Battle Royale, el estilo de la batalla.
โอ้ก็พูดเลย
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
โอ้ ย
Almost.
ไม่รู้ ไม่อยากเป็นเด็กแล้ว ก็ ลูกลูกลูกแบบไม่หรอก ไม่เดี๋ยวนะ โอ้ยแล้วแล้วแล้วลูกแล้ว อยากได้อันที่ดีกว่านี้อันนี้ชุดเติมนะ ชอบให้ ชุดเติม ชุด power part เออวิยาพาร์ทเออ อันนี้เป็นรองเท้าหมี จะบอกนะว่าลงมาเนี่ย ตายเลยอ่ะ คืนอ่ะพร้อมแล้วพร้อมสู้แล้ว พร้อมจะตายแล้ว ไม่ จะคง ไม่คุยดีกว่า เดี๋ยวกลับตาย เฮ้ยเพิ่งรู้มันมีแบบนี้ หนู Down, shut down, shut down. เก็บแบบนี้สิ อือหือ ของดีมีให้ มีมาก ดีมากเลยเนาะ อืม เย้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเกมอะไรแบบนี้เลย ไม่ค่อยได้อัด แล้วไหนอะไอ้โทเค็น เมื่อกี้ผมไปเก็บโทเค็นตรงไหน อันไหนอะโทเค็นโทเค็นอยู่ไหนโทเค็นอยู่ไหนอ่าผมต้องการโทเค็นโทเค็นอยู่ไหนโทเค็นอยู่ไหนโทเค็นอยู่ไหนอยากได้โทเค็นอยากได้โทเค็น ไม่มีโทเค็น ไม่มีโทเค็น เดี๋ยวเอออันนี้เขาก็ดีหน่อยนะจะได้ขึ้นง่ายๆอยู่ เออตายได้ไง ใครยิงอ่ะ อืม ค้างเลยว่าไม่รู้ทำไมยิ่งยิ่งยิ่งค้าง หรือเขา แบบไหม คิวแรกของเกม กับ ปืนสกา โอ้ย แต่นี่มันจะติดหน่อยนะ ด้านข้างอันนี้ กลับไม่ได้แล้วเวลานอน ก็ยิงได้ มันจะแบบ มันยิงอะไรได้ดี แต่ ที่ไม่ดีนั่นก็คือถูกคนอื่นยิง พูดถูก คนเติมนะ ก็แบบ เติมแล้ว มันก็หาไปอีกเติมแล้วก็ต้องเติมอีกเติมนู่นเติมนี้เติมนี้ก็ต้องเติมนู้นตรงนู้นก็ต้องตรงนี้เติมไปพันปอกเพชรอะหมดแล้ว ขอกินขอกิน ขอ ไม่ไหนอุ้ย
Double kill.
We are ว่าชา โอ้ เนี่ยนะเนี่ย อุ้ย
Triple kill.
บอทเหรอ เอ้าบอทไม่รู้ว่าน้องก็ไม่ใช่บอทสรุปบอทผมเข้าไปแล้วสองคิวใช่ไหมหนึ่งคิว เย้ขอจบคลิปแค่นี้บ๊ายบายจบกับ Booyah Plus Premium ก็คือเล่นเราตายยิ่งเล่นก็ยิ่งตายบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามช่องธนกิจเลิฟแคทใช่ไหมใช่ไหมเออใช่